สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาเลาะหาเห็ดครับมากับแม่บ้านครับผม ก็บ่ได้ลงคลิปมาโดนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิพาออกหาเห็ดครับฤดูการล่าเห็ดครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชม ส่องเขยสกลเนาะครับเนาะขอให้อยู่ดีมีแห่งสุขสุขคนครับผมไปครับพี่น้องว่าสิมาหรือบ่มาครับพี่น้องมื้อนี้ เห็ดเพิงสาดครับพี่น้องครับ สองดอก นี่ครับดอกหนึงครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเพิงสาดครับเห็ดเพิง อู้นี่ดอกหนึงพี่น้องกำลังออกนะ สามดอกพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยหักซ้ำ กำลังออกไหมครับพี่น้องนี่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 ครับนี่ นี่ครับนี่นี่อู้เต็มเลยพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ครับกำลังออกครับพี่น้องกำลังออกพี่พี่อู้ปกไปสักวันพี่น้อง ปกไปสักวันครับ ครับดอกนึงครับเห็ดผึ่งแลครับพี่น้อง เห็ดผึ่งขม แกงแซ่บเพื่อกันครับ ครับดอกนึงพี่น้อง เอาพี่น้องนี่ครับดอกนึงครับผม เห็ดตักเตาครับพี่น้องนี่ครับ ตักเตา นะครับ ดอกกำลังงามครับพี่น้อง บ้านผมเอิ้นเห็ดผึ่งท่ามครับพี่น้องครับนี่ ดอกดำๆครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกงามๆเลยครับ ออกข้างๆครับผม ได้ป่ะ โอ้นี่พี่น้องดอกนี้ครับผม นี่ครับนี่นี่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
ดอกน้อยๆ
เห็นไหม
อ่า
นี่ครับ ครับจุ่มๆครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องดอกนึงครับนี่อยู่น้ำผำครับพี่น้องนี่ โอ้ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกกำลังตูมครับพี่น้อง กำลังเก่งเสียบ ครับดอกนึงพี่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  เห็นบ่
อืม
เห็นบ่
หาเบิ่งเถอะโอ้คนตาดีมาก บ่เหลือเลยเนาะมื้ออื่น
ดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องดอกนึง งาม
ใหญ่
งามๆเลยครับแบบนี้แม่เนาะพี่น้องก้อยครับแกง ครับพี่น้องดอกนึงครับสองดอกพี่น้อง เห็ดผึ่งเขาครับพี่น้องครับ นี่ครับดอกนึง เห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งเขาพี่น้อง นี่ครับ พ่อกันตอนเท้าครับพี่น้องผม ที่ผมผมนะครับ เอ๊ะนี่คือขา โอ้เท้าเนี่ย เท้าแล้ว
ยุง
พี่น้องพี่ดอกนี่ครับ โอ้ บ่งกินครับพี่น้อง บ่ทันเกบ่ทันเฒ่า ดอกมันแข็ง เห็นอยู่ โอ้น้องนี่ครับ โอ้ เฮ็ดยังไง เฮ็ด เฮ็ดยัง
อืม
เฮ็ดผีเบื่อพี่น้องเฮ็ดเบื่อครับเฮ็ดเบื่อนี่ เฮ็ดเบื่อครับ
ข้างหลัง
ครับผม บ่
อืม
อันนี้ครับพี่น้องออกนึงครับ โอ้นี่กำลังออกเลย เห็นบ่เห็นบ่ นี่ครับพี่น้องโอ้หลายครับนี่หนึ่งสองสามสี่ เอาดอกเดียวครับพี่น้อง เอาดอกเดียวครับ ดอกไปด้านใน นะครับ ดอกนึงครับสองดอกครับพี่น้อง เฮ้ยกำลังจูมครับพี่น้อง กำลังจูมครับ นี่ครับพี่น้องดอกนึง เห็ดเพิงสาดครับเห็ดเพิง เงียนบ่ โอ้โหสองดอกครับพี่น้อง
สองดอกครับพี่น้องสองดอก
เห็ดเพิง ผมครับพี่น้อง เห็ดเพิงอยู่ค่า มาครับเมืองผลงานครับพี่น้อง เอาครับพ่อได้แกงหน่อยครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขยสกลนะครับพ่อคลิปมานามีกำลังในใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับคลิปนี้ครับพ่อสมีครับผมสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับผม